คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันที่เรื่องราวของเฮียบอยปกรณ์นะคะพี่ชายคนโตแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์กันค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็คือว่านี่เลยนะคะทางด้านของเฮียบอยเองได้ออกมาพูดคุยนะคะกับรายการค่ะทางช่อง Workpoint คุณผู้ชมซึ่งก็คือรายการซุปตาพา Gossip นั่นเองและนะคะก็ได้มีการพูดถึงน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กของบ้านนี่แหละคุณผู้ชมโดยนะคะก็มีคำถามยิงคำถามเข้าไปหาเฮียบอยถามนะคะว่าเจอวันใหม่ครั้งแรกเนี่ยคือรู้สึกยังไงบ้างเฮียบอยก็บอกนะคะว่าคือวันใหม่เข้ามาเติมเต็มในครอบครัวเรานะคะสมบูรณ์มากๆเขาเป็นคนนะคะที่มาทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขมากๆยิ่งเป็นพี่ชายกับน้องสาวนะคะเราเนี่ยก็เลยยิ่งทนุถนอมวันใหม่เป็นเด็กที่ตลกมากๆนะคะชอบพูดจาอะไรแปลกๆออกมาแบบขำๆและก็ยังไม่หมดยังมีคำถามต่อมาคุณผู้ชมถามนะคะว่าวันใหม่เนี่ยเคยพูดอะไรนะคะที่น่ารักจนเฮียบอยลืมไม่ลงไหมเฮียบอยเลยบอกนะคะว่าช่วงที่น้องเดินต่อแตะต่อแตะแล้วก็พูดได้เป็นคำๆนะคะคือเลิกทำงานอยากกลับมาเล่นกับวันใหม่พอเคาะประตูแล้วเราเนี่ยก็แง้มๆแอบดูเขาก็พอเห็นปุ๊บนะคะรู้เลยว่าเป็นเราเขาตะโกนเลยนะคะว่าบอยอุ้มพออุ้มทีเดียวเนี่ยผมรู้สึกแบบใจเหลวค่ะคุณผู้ชมและคำถามต่อมานะคะก็ถามเฮียบอยว่าอยากจะฝากอะไรนะคะบอกวันใหม่ไหมในอนาคตซึ่งเฮียบอยเองก็บอกนะคะว่าอยากให้หนูเนี่ยจำเอาไว้ว่าแม่นะคะรักหนูมากเป็นสิ่งที่แม่เขาเนี่ยดูแลหนูหนูน่าจะจำความได้หรือไม่ได้หรือเริ่มรู้ความนะคะจากนี้ไปเฮียบอยนะคะเฮียหน่องเฮียพัดจะเป็นคนดูแลหนูเองรักวันใหม่มากคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือคำพูดจากเฮียบอยนะคะพี่ชายคนโตแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ที่ได้พูดถึงนะคะน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่นั่นเองคุณผู้ชมก็ทำกลางแฟนๆคุณผู้ชมขาเมื่อได้ยินนะคะสิ่งที่เฮียบอยพูดแบบนี้ต่างก็ใจฟูใจฟูกันหนักมากเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงความน่ารักฉบับพี่ชายอย่างเฮียบอยเนี่ยกันมากมายเลยแหละบางคนก็บอกนะคะว่าเยี่ยมค่ะพี่ชายที่น่ารักของน้องวันใหม่ตอนพูดถึงวันใหม่นะคะสายตาเปลี่ยนเลยเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆนะคะอบอุ่นทุกครั้งที่พูดออกมาบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกเหมือนกันคุณผู้ชมว่ารักเฮียบอยนะคะเฮียนองเฮียพาดและวันใหม่เช่นกันค่ะน่ารักนะคะเฮียบอยพูดถึงน้องวันใหม่คือสายตาเปลี่ยนเลยคือแบบรักน้องมากนะคะอบอุ่นหัวใจมากๆรักเลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นจริงๆสำหรับประโยคดังกล่าวของเฮียบอยที่ได้เผยถึงน้องวันใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่น่ารักสุดๆจริงๆสำหรับพี่ชายคนโตแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์คุณผู้ชมซึ่งหลังจากนี้นะคะทางด้านเฮียนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียบอยเฮียหน่องนะคะรวมถึงเฮียพัทจะเสิร์ฟโมเมนต์อะไรนะคะของน้องวันใหม่ออกมาให้แฟนๆที่ติดตามได้ดูได้ชมหลังจากนี้คุณผู้ชมอันนี้เองเนี่ยก็รอติดตามนะคะที่ Bright Entertain ของเราได้ถ้ามีเนี่ยแน่นอนนะคะว่านำมาฝากคุณผู้ชมแน่ๆค่ะ